สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กดนะครับทบทวนนะครับสำหรับชั่วโมงที่แล้วคุณครูพาเรียนรู้เกี่ยวกับแม่กลใช่ไหมครับก็คือมีนอหนูตรงตัวนะครับส่วนอื่นก็จะมีตัวอื่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น นอเนนใช่ไหมครับตัวอะไรอีกครับหลายตัวเลยนะครับ ที่จะใช้ในการ แทนแม่กลใช่ไหมลูกแต่วันนี้เราจะมาดูแม่กดครับแม่กดก็ยิ่งหลายตัวเข้าไปอีกนะครับเราจะไปดูกันว่าวันนี้ ตัวไหนบ้างก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ก็คือนะครับอธิบายความหมายของมาตรากดได้เขียนคำในมาตรากดได้มีมารยาทในการเขียนนะครับ เสร็จแล้วนะพร้อมกันแล้ว นะครับเด็กๆเตรียมสมุดนะครับเขียนวันที่นะครับแล้วก็ พร้อมไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวอ่านพร้อมๆกันก่อนนะครับ ไม้กวาด สลัด ประทัด แรด พัด เห็นไหมครับไม้กวาดสลัดประทัดแรดพัดเด็กๆสังเกตไหมลูกคำทุกคำเหล่านี้ สะกดด้วยอะไรครับ สะกดด้วยดอเด็กนะครับลงท้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ นะครับยกตัวอย่างเช่นไม้กวาดใช่ไหมลูกก็เป็นกวาดกวาดเห็นไหมครับลงท้ายด้วยตัวสะกดนะครับดอเด็ก สลัดเห็นไหมครับ สอรออะดอลัดสลัดแบบเหมือนกันสลัดนะครับก็ลงท้ายด้วยดอเด็ก ประทัดเห็นไหมครับทออะดอทัด ก็จะเป็นตัวสะกดของดอเด็กแม่กดแรดอย่างเงี้ยก็สะกดด้วยดอเด็กใช่ไหมครับ พัดพออะดอพัดใช่ไหมลูก มาตราแม่กดนี่นะลูกก็คือ คำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด นะครับ คำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด นะครับตรงตามมาตรานะครับ และ นะครับ ก็จะมีนอกจากดอเด็กแล้วนะครับก็จะมีคำอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ก็น่าจะมีพยัญชนะตัวอื่นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น กูขอปิดเสียงแป๊บนึงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับไม่ยกตัวอย่างนะครับนอกจากดอเด็กแล้วนะครับที่ตรงตามมาตรานะครับก็จะมีจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอประตักถอฐานทอนางมณโฑทอผู้เฒ่าตอเต่าทอถุงถอถุงทอทหารทอธง สอศาลาสอ นะครับ สฤษีสอเสือเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะครับซึ่งออกเสียงเหมือนดอเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะครับ นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์อีกนะครับเด็กๆอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมดอเด็กมีเยอะจังนะครับก็คือ นะครับมันอาจจะไม่ได้เขียนในรูปของดอเด็กนะครับแต่จะอยู่ในแม่กดคือออกเสียงนะครับ เหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันไปดูคำศัพท์ครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าตำรวจเห็นไหมครับตำรวจ ในนี้มันจะเป็น รอหอคุณครูขอไปใช้หีบนะครับอาจจะเป็นคำนำหอรอ รออัวจอรวดแต่รออัวดอ รวดมันก็จะออกเสียงคล้ายๆกันใช่ไหมครับ หนีห่างกันนิดนึงแต่ยังอยู่ในแม่กดนะครับต่อไป เตารีดเตารีดนี่ก็ดอเด็กตรงตัวเลยนะครับ ต่อไปอันนี้อะไรครับบวช บออัวดอบวชเห็นไหมครับแต่ว่าชอช้างนะครับเพื่อให้เป็นคำเฉพาะขึ้นมาก็เป็นบออัวชอบวชนะครับ ต่อไปครับ ก๊าซ กอา สอกาดไม่ตีก๊าซหรือจะเป็นกอาดอกาดเห็นไหมเขาก็กาดเหมือนกันไม่ตีกาดนะครับออกเสียงคล้ายๆกัน นะครับ มาดูอย่างนี้ครับอย่างเช่นกฎหมาย ปรากฏใช่ไหมครับกโอดอกฎเห็นไหมครับ เห็นไหมถึงถ้ากฎเป็นที่เป็นดอเด็กจะหมายถึงกฎหมายนะครับ ถ้าเป็นปรากฏก็คือแสดงให้เห็นขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปอันนี้อะไรครับอูฐ ออูถออูฐ แต่ตามจริงแล้วออูดออูฐได้ไหมลูกได้เหมือนกันก็คือ ตัวหนังสือเหล่านี้ก็จะออกเสียงเหมือนดอเด็กนะครับ เห็นไหมครับสัตว์ตัวนี้มาจากนักสัตว์ใช่ไหมลูกพัฒนาเห็นไหมครับพออะดอพัด เห็นไหมครับทอผู้เฒ่า สังเกตเห็นไหมครับแต่ออกแต่ใช้เป็นตอเต่านะครับ รถ ปราสาทเห็นไหมครับ โกรธ นี่เห็นไหมลูกมีทั้งรอเรือและ ทอทงใช่ไหมครับซึ่งทั้งสองเนี่ยทอทงเนี่ยก็คืออยู่ในมาตราแม่กดเช่นกันนะครับแล้วนี่ครับเข็มทิศ ทออีดอทิศนะครับแต่ในนี้เราใช้เป็นสอสลานะครับเข็มทิศ นะครับ ยาพิษ เห็นไหมครับซึ่งคำไทยเนี่ยจะมีความหลากหลายมากนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องจำคำเฉพาะเหล่านี้ให้ได้เพื่อที่นักเรียนจะได้เขียนให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับ รหัส เห็นไหมครับ คำที่เราอ่านมาทั้งหมดนี้ก็คือคำที่อยู่ในมาตรากดนะครับ ก็คืออยู่ด้วยลงท้ายนะครับ ออกเสียงตัวสะกดเป็นนอหนูนะครับ ถ้าตรงตัวก็คือเป็นรูปนอหนู แต่ถ้าไม่ตรงตัวก็จะเป็นจอจานชอช้างซอโซ่นะครับต่อเต่า ตอประตักไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนครับอันนี้อาจจะตกหล่นไป ตำรวจ เตารีด บวช การ์ด กฎหมาย ปรากฏ อูฐ สัตว์ พัฒนา สังเกต ใช่ไหมครับ อะไรอีกครับ รถ ปราสาท โกรธ เข็มทิศ ยาพิษ รหัสนะครับนอกจากคำเหล่านี้แล้วก็ยังมีคำศัพท์นะครับ อีกมากมายที่เราสามารถ หาได้ในชีวิตประจำวัน วันนี้คุณก็จะเป็นใบงานเหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ไปสำรวจคำในมาตราแม่กดในชีวิตประจำวันมาให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นคำที่ว่าเราเจอในชีวิตอย่างเช่น เขียด อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เขียดนะครับ เขียด เบียด อย่างเงี้ยอะไรครับ รถ รถที่เป็นดอเด็กรดน้ำต้นไม้อย่างนี้นะครับ มีมากมายนะครับคำศัพท์ที่ นะครับ ตรงตามมาตราแม่กดนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้เด็กๆก็น่าจะมีความรู้นะครับ เกี่ยวกับมาตราแม่กดมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่านอกจากมีดอเด็กตรงตัวแล้วยังมี ตัวอื่นนะครับ ที่ไม่ตรงตามมาตราแม่กดอีกนะครับ หลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ดูนะครับมาดูนะครับ มาตรากดนะครับคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานะครับ แล้วก็จะมีจอจานชอช้างซอโซ่ดอชฎาตอปะตักถอฐานทอนางมุนโททอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอเสือสอฤาษีใช่ไหมครับเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแต่นะครับจะออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดนะครับ เช่นคำว่าขีดลดโอกาสอากาศทิศพิษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะครับ กิจกรรมวันนี้ก็คือให้เด็กๆนะครับ ไปสำรวจคำนะครับที่มีดอเด็กนะครับ หรือ คำที่สะกดด้วยมาตรากดนะครับ ทั้งที่เป็นดอเด็กและเป็นตัวพยัญชนะอื่นด้วยนะครับ ลงมาให้คุณครูนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ พร้อมกับฝึกอ่านนะครับ เสร็จแล้วก็ถ่ายภาพนะครับ ส่งเช่นเคยนะครับ และคุณครูก็จะทำการตรวจสอบว่า นักเรียนมีให้มากได้น้อยเพียงใดคุณครูก็จะให้คะแนนตามความสามารถของแต่ละคนนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ คุณครูก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ บ๊ายบาย